มิตซูบิชิ F-2 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสำคัญและโดดเด่นที่สุดของญี่ปุ่นในยุคสมัยใหม่ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาจากความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา โดยมีพื้นฐานการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก F-16 Fighting Falcon แต่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาขึ้นเพื่อให้ตอบสนองความต้องการเฉพาะด้านของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่น Mitsubishi F-2 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดาเท่านั้น แต่ยังแสดงออกถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของญี่ปุ่นที่จะสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ การพัฒนา Mitsubishi F-2 เริ่มต้นขึ้นจากความต้องการที่ญี่ปุ่นเห็นว่าจำเป็นต้องมีเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการรบในอากาศและการโจมตีทางพื้นดิน กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่นเคยใช้เครื่องบิน F-1 ที่ผลิตโดยมิตซูบิชิมาก่อนแต่เมื่อเวลาผ่านไป F-1 เริ่มล้าสมัยไม่สามารถตอบโจทย์ภัยคุกคามยุคใหม่ได้ ญี่ปุ่นจึงมองหาทางเลือกใหม่ที่ทันสมัยกว่า แข็งแกร่งกว่าและสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่าเดิม การร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการออกแบบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้จึงเกิดขึ้น โดยใช้พื้นฐานของ F-16 Fighting Falcon เป็นต้นแบบแต่ Mitsubishi F-2 ไม่ได้เป็นเพียงสำเนาของ F-16 เท่านั้นเพราะมีการปรับปรุงและพัฒนาหอลายจุดที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ตัวถังเครื่องบินของ F-2 มีขนาดใหญ่กว่า F-16 ถึงประมาณ 25%มีปีกที่กว้างกว่าและใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงในการผลิต ทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบาและมีความทนทานสูงขึ้น นอกจากนี้ F-2 ยังมาพร้อมกับเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ที่ทันสมัยซึ่งเป็นหนึ่งในเรดาร์แบบ AESA รุ่นแรกๆที่ถูกติดตั้งในเครื่องบินขับไล่ การมีเรดาร์ล้ำสมัยนี้ช่วยให้ Mitsubishi F-2 สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น ติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และยังมีความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือกว่าเรดาร์รุ่นเก่าๆอย่างชัดเจน สำหรับขุมกำลัง Mitsubishi F-2 ใช้เครื่องยนต์ General Electric F110 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีพลังสูงและได้รับการดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานของญี่ปุ่น ทำให้เครื่องบินมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งในการไต่ระดับความสูง ความเร็วและการทำภารกิจในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 2และมีรัศมีการปฏิบัติการที่กว้างขวาง ทำให้เหมาะสมทั้งในการป้องกันน่านฟ้าและการโจมตีทางยุทธวิธี ในด้านอาวุธ Mitsubishi F-2 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับอาวุธได้หลายชนิด ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะสั้นและระยะไกล เช่น AIM-7 Sparrow AIM-9 Sidewinder และ AAM-4 ที่ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นเอง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแม่นยำ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและอาวุธพิเศษอื่นๆ ได้ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทที่หลากหลาย และสามารถตอบสนองภารกิจได้ทั้งการป้องกันและการโจมตี สิ่งที่น่าสนใจคือ Mitsubishi F-2 มักถูกมองว่าเป็น F-16 เวอร์ชันญี่ปุ่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว F-2 มีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่ามาก เนื่องจากใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีการผลิตในจำนวนที่ค่อนข้างจำกัด การผลิต Mitsubishi F-2 มีเพียงประมาณ 90 ลำเท่านั้น ซึ่งถือว่าจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับ F-16 ที่ผลิตไปแล้วหลายพันลำทั่วโลก ทำให้ F-2 กลายเป็นเครื่องบินที่หายากและมีความพิเศษเฉพาะ แม้ว่าราคาการผลิตจะสูงแต่ญี่ปุ่นยอมลงทุนในโครงการนี้เพราะมองว่า F-2 จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการบินของประเทศ การใช้เทคโนโลยีวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง การพัฒนาระบบอาวุธที่เข้ากับยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่น และการออกแบบที่ตอบโจทย์การป้องกันประเทศในระยะยาว ทำให้ Mitsubishi F-2 กลายเป็นมากกว่าเครื่องบินรบธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ หากพูดถึงสมรรถนะในการรบ Mitsubishi F-2 ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูง สามารถทำการรบในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการออกแบบที่ใส่ใจในหลักอากาศพลศาสตร์ ปีกที่ใหญ่กว่าช่วยให้ควบคุมเครื่องบินได้ดีขึ้นในความเร็วต่ำและระหว่างการต่อสู้แบบระยะประชิด ขณะที่เรดาร์ AESA และระบบอาวุธล้ำสมัยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการรบระยะไกล อีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญคือ Mitsubishi F-2 ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการปกป้องหมู่เกาะญี่ปุ่นที่มีภูมิประเทศซับซ้อนและกว้างขวาง รัศมีการปฏิบัติการที่ไกลและความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมากทำให้ F-2 เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการลาดตระเวนและการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ นอกจากบทบาทด้านการรบแล้ว Mitsubishi F-2 ยังมีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองและการทหาร ญี่ปุ่นซึ่งมีข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญในการใช้กองกำลังทหารเชิงรุก ได้เลือกที่จะลงทุนในเครื่องบินขับไล่ที่สามารถป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง F-2 จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความร่วมมือกับพันธมิตรและการสร้างนวัตกรรมของตนเอง แม้ว่าในช่วงแรกๆโครงการ F-2 จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีต้นทุนสูงเกินไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายฝ่ายยอมรับว่า F-2 ได้ช่วยผลักดันให้ญี่ปุ่นก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยีการบินที่ทันสมัยที่สุดในโลก การพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ยังปูทางไปสู่การออกแบบและการวางรากฐานสำหรับโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไป เช่นโครงการ Mitsubishi FX หรือเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 6 ที่ญี่ปุ่นกำลังพัฒนา ทุกวันนี้ Mitsubishi F-2 ยังคงเป็นกำลังหลักของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่น และยังคงถูกใช้งานในภารกิจต่างๆ ทั้งการลาดตระเวนการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศ และการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพพันธมิตร แม้ว่าจะมีแผนในการทยอยปลดประจำการในอนาคต แต่บทบาทและความสำคัญของ Mitsubishi F-2 จะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การบินของญี่ปุ่นในฐานะก้าวสำคัญสู่ความก้าวหน้าด้านอากาศยาน Mitsubishi F-2 ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเทคโนโลยีการบิน แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของประเทศหนึ่งที่จะสร้างความมั่นคง ปกป้องแผ่นดินและก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลก นี่คือสิ่งที่ทำให้ F-2 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่เป็นตำนานนะคะองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินที่ควรค่าแก่การจด